สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยราชินีถือถ้วยบางคนอาจจะคบอยู่อาจจะดิวอยู่หรืออาจจะกำลังดูกันอยู่กับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้นะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์นั้นค่อนข้างดูดีค่อนข้างดูเปิดรับเปิดกว้างมองโลกในแง่ดีมากขึ้นมีความรู้สึกอาจจะมีการแบบพัฒนาในเรื่องของ relationship ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวอยากจะบอกนิดนึงนะครับสำหรับชาวกลุ่มลัคนากุมภ์ไพ่ในช่วงครึ่งหลังนี้บอกเลยว่ามาจัดเต็มเลยทีเดียวไม่มีไพ่เสียเลยแม้แต่1ใบนะครับถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่ก็อย่าชะล่าใจนะครับดวงดีแล้วทำทุกอย่างให้ดีมันจะยิ่งดีเข้าไปแต่ถ้าดวงดีแต่เราทำไม่ดีนะครับอย่าลืมนะครับว่าการกระทำนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าเนาะถ้าดวงดีแค่ไหนแต่เราทำไม่ดีนะยังไงก็ยังได้รับผลร้ายนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ว่าทุกอย่างยังคงต้องทำดีต่อไปนะครับแต่ให้รู้ว่าโอเคอานิสงส์ของการทำดีมันจะตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่ดีมากขึ้นไพ่เนี่ยบอกว่าเขาค่อนข้างดูเซนซิทีฟกับเราเนาะค่อนข้างดูแบบเป็นห่วงเป็นใยมีความรู้สึกเอื้ออาทรกับเราดีขึ้นมีความรู้สึกเหมือนเอาใจใส่ดูแลกับเราดีขึ้นนั่นเองเนาะแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะดีกับเราหมดนะหมายถึงว่าถ้าเราทำดีกับเขาเขาก็จะเริ่มรู้สึกดีกับเรามากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราอาจจะต้องแบบพยายามมีrelationship ในการปรับมุมมองปรับ mindset ทุกอย่างให้มันแบบจูนกันให้ติดให้ได้นะครับแล้วความสุขความสมหวังของคุณมันจะเกิดขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวคุณค่อนข้างดีแล้วก็แน่นอนเลยทีเดียวนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็อยากจะบอกนะครับกับความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะเป็นตัวจริงสำหรับเขาได้นะครับมีไพ่ใบนี้คือไพ่The Empress The Empress เนี่ยคือไพ่ของความสุขความสมหวังความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นการแบบเติบโตพัฒนาดีขึ้นนะครับมีในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่เขาจะเห็นเรานั้นเป็นคนที่ดีคนที่ใช่คนที่ชอบคนที่เหมือนกับให้การยอมรับกับเราดีขึ้นนะครับมีการเติบโตมีการพัฒนาบางคนนะอาจจะมีโอกาสค่อนข้างสูงนิดนึงเลยแหละจะได้ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะได้ในเรื่องของ commitment นะครับมีโอกาสที่เขาจะค่อนข้างพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นมีต่อกันที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับมีอะไรแล้วมันมีการแบบปรับมีการแชร์กันมีความรู้สึกดีๆมีความห่วงหาอาทรการเติมเต็มกันและกันได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นเนาะ The Empress คือคนที่เรารักคนที่เราชอบไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรชายหญิงเพศทางเลือกคุณก็ได้รับอานิสงส์ของความรู้สึกของ The Empress ได้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนไพ่อัศวินถือถ้วยคือ ความรักความสัมพันธ์มันจะค่อยๆสะสมมันจะค่อยเป็นค่อยๆไปทำให้ความรักนั้นมันเติบโตมันพัฒนาแล้วมันก้าวไปเรื่อยๆนะครับมันไม่หยุดมันไม่แช่มันไม่นิ่งเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะอะไรประมาณนี้มันก็จะค่อยๆแบบเหมือนเปิดรับเปิดใจเปิดกว้างอะไรแบบนี้ดีขึ้นดูแลเอาใจใส่ take care โรแมนติกกับเรามากขึ้นนั่นเองเนาะดูแลเอาใจใส่เราอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างดูแบบดูดีอะแต่ตัวเราเองก็ต้องทำพฤติกรรมให้มันดีด้วยนะครับไม่ใช่แบบยังหน้าบึ้งหน้าบูดใส่เขาแล้วจะให้เขามาดีกับเราอย่างเงี้ยมันก็ยากอยู่นะอันนี้เราก็ต้องพยายามเปิดรับเปิดกว้างไปในทางเดียวกันเนาะอะไรที่แบบนอยแล้วยังแบบโกรธกันยังเคืองกันอยู่อะไรเงี้ยให้อภัยได้ก็ให้อภัยเถอะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่มันบอกว่ามันมีดีทั้งหมดแล้วอะดังนั้นเนี่ยก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีเพื่อให้สอดคล้องไปในทางเดียวกันเนาะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครนะครับบอกว่าทำดีเขาตลอดแหละแต่เขายังไม่เคยแบบมองเรายังไม่เคยดีกับเราอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราลองทำไปอีกสักพักหนึ่งแล้วดูสถานการณ์เพราะไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่เขาจะดีกับเราคืนกลับแบบนั้นแล้วอันนี้เราก็ลองดูก่อนแล้วกันนะครับเนาะไหนๆเราก็รอเราก็อะไรแล้วเราก็ทำทุกอย่างให้มันไหนๆเราก็มาถึงที่สุดแล้วก็เอาให้มันที่สุดเลยแหละนะครับแล้วเราก็ดูถ้ามันดีไปต่อถ้ามันไม่ดีโอเคเรายอมรับความจริงแล้วก็ ถอย move on ดีกว่านะครับไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าก็ได้เนาะเพราะมันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่แบบนี้เลยนะครับ The Temperance The Temperance เนี่ยแปลว่าเราต้องถ่ายเทพลังงานที่มันอาจจะดูเป็น toxic บ้างเป็นแบบ bias บ้างเป็นความรักที่อาจจะดู มีปัญหาในเรื่องของมุมมองทัศนคติใดๆนะครับเราอาจจะต้องแบบพยายามค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปแล้วมันจะมีโอกาสมันจะมีแนวโน้มมันจะมีทิศทางที่ดีมากกว่านี้นะครับอยากจะบอกชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมว่าดวงของคุณดีแล้วเราพยายามทำให้มันดีแล้วมันจะดีเข้าไปแบบ double อะประมาณนั้นเลยนะครับเนาะแต่ว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะคิวทองของความรักของชาวกุมอะนะครับอาจจะดีได้กว่านี้อีกแต่ต้องรอเป็นหลังสงกรานต์ปีหน้านะครับมันถึงจะแบบดีเพราะดาวพฤหัสบดีจะโคจรไปอยู่ในเรือนที่4เขาเรียกว่าประทุมเกณฑ์นะครับมันเป็นเกณฑ์เนื้อหอมมันเป็นเกณฑ์ของ ความคิด ทัศนคติมุมมองทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่มันจะดีแบบพลิกขั้วพลิกฝ่ามือเลยมันจะไม่ได้ดีแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้แล้วแหละนะครับเนาะเพราะว่าอยากจะบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยไม่ได้เดินโคจรผ่านดาวมฤตยูแบบ โอ้มันนานนะกว่าจะมีครั้งหนึ่งเนี่ยอันนี้มันจะมีในเร็วๆนี้แล้วอันนี้ก็ต้องเต็มตัวรับมืออันนี้เกริ่นให้ฟังนิดหนึ่งเนาะยังไงเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอารมณ์อร่วยกันนะครับพยายามคิดพยายาม อย่าถือโทษโกรธกันมากเกินไปอะไรให้อภัยได้ก็ให้อภัยไปอะไรที่ให้อภัยไม่ได้นะครับอโหสิไม่ได้เราก็ต่างคนต่างอยู่เนาะหรือเราอยากจะ move on ก็ move on ไปหาอนาคตที่ดีกว่ามันก็น่าจะดีกว่านะครับเนาะไพ่ใบนี้คือการฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเนาะอะไรที่มันปรับได้แก้ได้แก้เนาะมันจะได้ไปในทิศทางที่ดีเพราะไพ่มันดีแล้วเราก็ต้องพยายามปรับทิศปรับทางปรับทุกสิ่งทุกอย่างนะและถ้าเราอยากเป็นผู้ที่เข้มแข็งนะครับตัวเองคือผู้ที่เข้มแข็ง เราอยากจะเป็นคนที่เข้มแข็งเราอยากเป็นคนที่แข็งแกร่งเราอยากจะเป็นคนที่มีอะไรที่ดีเราก็ต้องพยายามมี mindset ที่ดีนะครับ strength คือ mindset ที่มีความคิดที่มีการปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นตามสถานการณ์และก็เข้มแข็งได้ถามว่าทำไมยืดหยุ่นได้ความเข้มแข็งมันเกี่ยวอะไรกับความยืดหยุ่นคืออย่างนี้ครับในตามหน้าไพ่เป็นรูปผู้หญิงนะครับที่กำลังคอเคลียนะครับเล่นกับสัตว์โบราณแต่ตามจริงหน้าไพ่ของไรเดอร์เวทจริงๆคือผู้หญิงกำลัง เล่นกับสิงโตนะครับสิงโตนะคือเจ้าป่านะครับส่วนผู้หญิงอ่ะมนุษย์ผู้หญิงอ่ะจับสิงโตด้วยมือเปล่านะครับมันแปลว่าแบบสัตว์ป่าจะไม่เชื่องถูกไหมแต่ผู้หญิงคนนี้ทำให้สัตว์ป่าเชื่องจับสิงโตเล่นได้เหมือนเล่นกับน้องแมวน้องหมานะประมาณนั้นได้แสดงว่าเรามี ไหวพริบมีปฏิภาณมีการแบบฝึกความชำนาญทุกอย่างมาดีนั่นแหละคืออยากจะบอกว่าเราก็คือเข้มแข็งพอที่จะทำทุกอย่างได้แก้ไขมีสติพอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้สองใบนี้คือไพ่ของการแก้ไขปัญหาไพ่ของสติความคิดเนาะเราจะทำทุกอย่างได้ต่อเมื่อเราต้องมีสติมีความคิดที่ดีดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนามันเป็นตำแหน่งที่แบบให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะครับแล้วก็เป็นที่โดดเด่นเป็นราชาโชคด้วยนะครับยังไงมันก็มีโอกาสมีการปฏิสัมพันธ์มีการ แก้ไขปัญหาในทิศทางที่ดีและประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่บอกว่า มีไพ่เด็กถือไม้นะครับเด็กถือไม้เนี่ยแปลว่าตัวเราเองอ่ะอาจจะต้องพยายามค่อยๆมี passion มีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางเนี่ยมีการเติบโตมีการพัฒนาดีขึ้นนะครับจากเด็กถือไม้จะเป็นราชาถือไม้เลยทีเดียวสิ่งที่เราทำเนี่ยค่อยๆสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยสุดท้ายเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาเป็นถึงราชาถือไม้ราชาถือไม้ถือการคิดการบริหารการจัดการในเรื่องของ passion ในเรื่องของการแบบมองการไกลการมองอนาคตมองสิ่งดีๆตอบรับดีๆเป็นพลังงานบวกนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะมันก็จะประสบความสำเร็จได้ ดีขึ้นเนาะอันนี้ก็คือเขาก็อาจจะแบบพยายามมองการไกลอ่ะเราก็ต้องพยายามอดทนแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีราชินีขึ้นมาทั้งราชินีธาตุน้ำแล้วก็ราชินีธาตุดินนะครับนะเราจะสามารถเติบโตพัฒนาได้ถ้าเรามีความมั่นคงที่ดีพอนะครับราชินีถือเหรียญคือการต้องอดทนอดกลั้นกับความรู้สึกแล้วก็พยายามมีการ เขาเรียกว่าเหมือนกับหนักแน่นมั่นคงกับในเรื่องของภาวะจิตใจไม่หวั่นไหวไม่โลเลจนเกินไปกับในเรื่องของความรู้สึกเนาะแล้วก็มีโอกาสในสิ่งที่ดีก็มอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันซื่อสัตย์จริงใจนั่นแหละคือคุณสมบัติที่ดีที่เขาอยากจะให้คุณเป็นนะครับแล้วเขาก็จะมี passion มีแรงดึงดูดของเขาอะที่มีต่อตัวเรามากขึ้นเพราะว่าไพ่ใบนี้คือเด็กถือไม้จะพัฒนาถึง king ถือไม้จากที่เขาแบบมี passion แบบไม่เยอะกับเรามากตอนนี้มันก็เริ่มพัฒนาเริ่มเติบโตจนถึงขั้นมีอนาคตมี plan ที่จะ แต่งงานมี การมั่นหมายมี commitment ใดๆที่ดีขึ้นเห็นไหมครับมันมีการพัฒนาเห็นได้ชัดเลยเนาะประมาณนี้นั่นเองแล้วเขาก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรามอบในสิ่งที่มันทำให้เกิดความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นนั่นเอง อะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีตมันจะค่อยๆหลุดพ้นปลดปล่อยปลดล็อกนะครับแล้วค่อยๆฟื้นฟูไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นมีไพ่ใบนี้เลยคือไพ่ The Judgment Judgment เนี่ย นะครับมันเป็นไพ่ของ เขาเรียกว่าไงดีอ่ะมันเป็นไพ่ของการปลดปล่อยนะครับกับอิสระกับสิ่งที่เราถูกจองจำเอาไว้ในบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นแบบ ลอจิกของเรานะครับหรือมันเป็นแบบในเรื่องของความรู้สึกที่เราอาจจะดูเหมือนกับว่าเรายึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างแล้วมันทำให้เราเกิดความทุกข์ใจแต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางนะครับใช้สติกับการคิดนะครับกล้าคิดกล้าทำกล้าเผชิญหน้ากับความจริงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะทุกอย่างมันจะดีขึ้นเขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบไปในบางครั้งนิดนึงแต่เราก็ต้องพยายามเข้าใจด้วยนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขานิ่งไปเงียบไปห่างหายไปในบางครั้งบางคนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขา ไม่สนใจไม่รักไม่ชอบเรานะครับให้เราปรับความคิดใหม่ซะว่าสิ่งที่เขาเงียบไปหายไปบางครั้งเขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวหรืออาจจะแบบเรียนรู้หรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักไม่ชอบหรือไม่โอเคกับเราแต่ถ้าเขาทำพฤติกรรมแบบนั้นบ่อยๆอันเนี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดเขาเพิ่งทำก็อย่าเพิ่งไปคิดไปซีเรียสไปแบบเหมือนเฮ้ยเขาจะมีคนอื่นไหมเขาจะรักคนอื่นไหมหรือเขาคุยกับคนอื่นเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าใดๆอย่าเพิ่งติดลบนะให้เราพยายามดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะครับเนาะหรือถ้าเกิดใครไม่มั่นใจไม่ชัวร์ก็ลองปรึกษาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะครับเพราะว่าดวงชะตาพื้นรวมมันอาจจะไม่มีปัญหาแต่ในดวงบุคคลบางคนอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับดวงของคนเราแม้แต่เกิดราศีกุมลัคนากุมเหมือนกันแต่ ความรักความสัมพันธ์ให้ผลที่แตกต่างกัน บางคนดีแบบดีสุดขั้ว บางคนร้ายแบบร้ายสุดขั้ว ทั้งที่อยู่ราศีเดียวกันมันไม่เหมือนกันจริงๆ อยากจะบอกประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคเนาะ ประมาณนี้ก็พยายามดูกันไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็พยายามใช้เหตุใช้ผลของการดูแลเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันให้มากพัฒนาเติบโตและทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ